สิงหาคม ที่สุดของความระทึกใจกับ BXCITE เปิดเผยเบื้องลึกของคดีสุดอื้อฉาว เมื่อนักสันติภาพชื่อดังถูกลอบสังหาร
ชายคนนี้เอ่อเพิ่งวางแผนลอบสังหารคนที่หนีออกจากที่เกิดเหตุได้ เผ่นไปโดยทิ้งทุกอย่างไว้บนถนน
ในคดีลับ ยู เอฟ โอ ปริศนา ว่ากันว่ามันคืออาวุธลับที่นาซีคิดค้นขึ้น นี่คือเรื่องจริงหรือเรื่องเล่า
อาจมีเครื่องบินต้นแบบของเยอรมนีที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับจานบินนะครับ
ในประวัติศาสตร์ต้องห้าม สืบค้นเรื่องประหลาดในอังกฤษ เด็กประหลาดผิวกายสีเขียว พวกเขาเป็นใครและมาจากไหน
บันทึกของที่นี่ย้อนกลับไปได้หลายร้อยปี ถ้าผิวของใครกลายเป็นสีเขียว ผ่านการติดโรคที่หายาก หรือเพราะสาเหตุธรรมชาติอื่นๆ
ในแฟ้มลับจากโบราณ ภาพน่าขนลุกบนพื้นผิวดวงจันทร์ เดินทางสู่ห้วงอวกาศ ไขความลับที่ซ่อนอยู่กลางหมู่ดวงดาว
เราอาจคิดว่าเห็นผู้ชายบนดวงจันทร์ แต่วัฒนธรรมอื่น เช่นในเอเชียตะวันออก ผู้คนกลับเห็นเป็นอื่น
ในไขปริศนาโบราณ ร่วมกันพิสูจน์หาความจริงตลอดเดือนสิงหาคม ทางช่อง BXCITE Good TV โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม เก้า เก้า